แกงได้นำภาพถ่ายจากเมืองที่แกงอาศัยอยู่ที่ลีดมาแสดงที่ที่ร้านของเราอยากให้คนที่ไม่รู้จักเมืองลีดเนี่ยได้เห็นมุมมองที่เราใช้ชีวิตทุกวันเนาะทุกรูปเนี่ยมันผูกพัน
อืม
ชมได้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มาร้านที่รับอัดภาพขาวดำ น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในเชียงใหม่ ที่หาได้อยู่นะครับ Naris Studio นะครับ
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่แถวซอยบ้านอุโมงค์ครับ หาไม่ยาก เอาฟิล์มขาวดำที่ล้างที่ร้านดากอนที่ลีดแต่ร้านนี้มืออาชีพ คนกรุงเทพก็บอกว่าร้านนี้ดังมาก
กำลังทำอะไรอยู่
กำลังลบภาพวอลเปเปอร์ เดิม
เพื่อ
เพื่อจะจัด นิทรรศการอันใหม่ครับ
เสียดายอันเก่าเหมือนกันเนอะใช้เวลาวาดอยู่เกือบเดือนเลยนะเนี่ย
<laughs>
เป็นรูปเพ้นผนังที่เราทำไว้ก่อนไปเรียนก็คือสามปีก่อนไปตามดูเอง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวต้มแดงสองซึ่งไม่รู้แดงหนึ่งอยู่ตรงไหนแถวๆนี้แหละหรือที่รู้จักกันชื่อแดงปากหมา แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วก็เห็นพูดดีเห็นจะเป็นอย่างนั้นปกติคนก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่ว่าวันนี้เรามาตอน
ทุ่ม
ทุ่มครึ่งซึ่งมันเป็นเวลาพีคเวลากินข้าวเนื่องจากเมื่อกี้รถติดถามว่ามันอร่อยที่สุดในเชียงใหม่ไหมคนอื่นมากินอาจจะบอกว่าไม่อร่อยแต่ว่าฉันอร่อยฉันอร่อยของฉันใครจะทำไม
หมูกรอบเด็ด
เออ
หมูกรอบในตำนานเจี้ยงจี้
ไส้
ไข่ เค็มหมูกรอบน้ำจิ้ม น้ำชา
อืมอร่อย
ต้องไปเลือกเขานั่งลุ่มก็ได้
เป็นรสชาติที่เคยกินในวัยเด็ก
ไข่เยี่ยวม้าทรงเครื่อง
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับสุดยอด
อร่อยไหมครับ
อร่อย
ตัวไม่ต้อง
<laughs> เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อย
สุภาชัยก็มา
งานวันนี้ที่จะ โชว์ก็คือ All I Need Eat Lead นะฮะ
ซึ่งตั้งชื่อ
หมวก
ได้ไปเรื่อยมาก
ก็มีบุ๊กนะครับเสร็จเรียบร้อยก็นี่ก็คือภาพขาวดำที่อัดเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไปเจอกันวันงานแล้วกันครับว่าคนจะมาไหม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา exhibition ของแก๊งวันนี้นะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศแบบครอบครัวมาก เป็นการเปิดร้านในรอบปีครึ่ง แก๊งได้นำภาพถ่ายจากเมืองที่แก๊งอาศัยอยู่ที่ลีดส์เอาภาพถ่ายที่เป็นฟิล์มมาแสดงที่ที่ร้านของเราอยากให้คนที่ไม่รู้จักเมืองลีดส์เนี่ยได้เห็นมุมมองที่เราใช้ชีวิตทุกวันเนาะผมเดินผ่านทุกวันข่าวร้านนี้นะเดินไปร้านนี้ไปมหาลัยเพราะฉะนั้นภาพที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่สวยมากทุกรูปเนี่ยมันผูกพัน
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ ชมได้เลยครับขอบคุณครับ
แปะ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 
เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่รูปแรกทางเดินไปสู่ town ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นพวก store ที่มันเป็นวัยรุ่นเช่นแวน Doctor Martens แต่ว่าอยู่ในอาคารอนุรักษ์เพราะว่าเขา keep ไว้เนาะมันเป็นอาคารอนุรักษ์ห้ามไปยุ่งกับด้านนอกแต่ข้างในก็interior
ครับ
เป็น modern ได้มันมันบอกว่าคนอังกฤษเนี่ยก็ไม่ได้สตัฟฟ์ตัวเองทั้งหมดรูปนี้เป็นอาคารสถาปัตย์แบบยุโรปเนาะแต่ว่าร้านข้างล่างเนี่ยเป็นร้านอาหารไทย
ใช่
อ่าผมเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยว เรือที่ใส่เลือดชื่อร้านน้องมีไทยนะครับ ถ้าคุณพี่ดวงนะครับ นี่มาถึงเชียงใหม่นะครับ
อ่า
ร้านนี้เราฝากท้องไว้ประจำส่วนอันนี้ก็เป็นวิกตอเรียเกตก็คือเป็นห้างที่สวยที่สุดในยอร์กเชียร์หลุยส์วิกตองมอลเบอรี่อะไรอยู่แถวเนี้ย
หลุยส์วิตตองที่มีคนขับรถพุ่งเข้าชน
เออ
ของ
นี่นี่นี่ inside
คือตัวหลังคาที่เป็นกระจกนี่มันตัวส่วนของอาคารหรือว่ามันสร้างคร่อมถนน
เออมันมันคืออาคาร
มันคืออาคารพี่
คือ building เลยใช่ไหม
building ซึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่เขายัง keep ไว้ไง heritage
เป็นอาเขตยุโรปเป็นสไตล์ยุโรปเคยเป็นหนึ่ง top top ห้าของโลกที่ใหญ่ที่สุด
ไฮโซทั้งหลายก็จะมาช็อปตรงนี้ อันนี้ก็เป็นโบสถ์ข้างหลังก็เป็นพวกเซนเบอรี่เหมือนโลตัสเอ็กซ์เพรสอ่ะ
อ๋อ
เอออันนี้เป็นอนุสาวรีย์พระเจ้าองค์ดำ Black Prince ผมก็ถ่ายมาเพราะว่ามันเป็นแลนด์มาร์คนึกถึงลีดดี อีกอันนึงจะเป็น Corn Exchange เมื่อก่อนมันเป็นที่แลกข้าวโพด เอาข้าวโพดมาขาย ข้างบนมีskylight แสงส่องถึง
อ่าฮะ
มันหนาวเนาะ
อืม
มันก็เลยเอาข้าวโพดมาไว้ในที่
เอามาบ่มอย่างนี้เหรอแก
เออแล้วก็มีพ่อค้าเหมือนพ่อค้ากันงัวก็มันโอ้เอาข้าวโพดฝั่งนั้นเอาข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนที่เราเอาเอาปลามาประมูล
กาดงัว
เออ
กาดงัวกาดงัวกาดงัวในร่ม
กาดงัว
กาดงัวในร่มหลังๆก็เปลี่ยนมาเป็นห้างสรรพสินค้าครับ แต่ว่าเป็นสถานที่top top ในลีดต้องมา ส่วนอีกอันนึงเป็นตลาดสด Leeds Market ในนั้นจะมีจิ้นหมูปักปักยังอาหารทะลงทะเล ร้านจีนร้านไทยอยู่ในนี้หมด
คือเป็นตลาดเหมือนตลาดประจำเมือง
แต่ว่า แต่อยู่ในร่ม
กาดเลยกาดประตูเชียงใหม่
ใช่
อืม
แต่ว่า
กาดหลวงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ขายผ้าขายอะไรอะ
ซึ่งเราดูจากข้างนอกแล้วเราไม่ดูไม่ออกเลยว่า
ได้นะ
มันมีอยู่ช่วงนึงที่มันเป็นกาดแบบ indoor ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป อ่ากับอีกอันหนึ่งคือ Marks and Spencer สาขาแรกอะ
เออใช่ใช่ใช่
อ๋อสาขาแรกเลยเหรอ
ผมขอเสริมอาจารย์โอมหน่อยนะครับ Marks and Spencer สาขาแรกเนี่ยก่อนที่จะตั้งชื่อ Marks and Spencer ชื่อร้านเพนนีขายทุกอย่างเหมือนร้านร้านยี่สิบบาท มันมันคือชื่อเก่าก่อนจะเป็นมาร์ค
ก่อนจะ rebrand เป็น
แล้วก็ rebrand
ที่ที่เราไปซื้อกุ้งมาทำกุ้งแช่น้ำปลา
ใช่ใช่ใช่
ที่เห็นที่เห็นทำเมนูบ่อยๆ
อ่าไปซื้อกุ้งสด
ก็ได้จากแหล่งตรงเนี้ย
ใช่
อันนี้ก็ยังเป็นตลาดอยู่นะครับ ก็มีคุณลุงเดินผ่าน
อืม
ไปไหนดีอะไรเงี้ยผมชอบ feel ดีผมก็เลยตาร์
อันนี้แดดบ่ายใช่ไหมครับ
ประมาณบ่ายสาม
น่าจะใช่
ต่อด้วยอันนั้นกล้อง twin lens เป็นเป็น square มากล้องตัวเล็กบ้าง ผมได้ Rollei ตัวเล็กๆมา Rollei สามสิบห้า ผมก็ลองใส่ฟิล์มขาวดำเลย เป็น park แถวบ้าน
ส่วนที่พี่มิกโดนปล้นนะ
ก็จะบอกว่าเป็นส่วนที่มิกโดน
ใช่ใช่ใช่นี่
เราเราถ่ายเราถ่ายคนที่อยู่
ผู้ประสบเหตุ
ผมถ่ายย้อนกลับไปไงเป็นคดีความมา แจ้งตำรวจไปแล้วก็เป็นเยาวชนก็ถูกพักไป อันนี้ก็เป็น city center
เออชอบรูปนี้มากเลยอะ
เพราะว่าเป็นถนนมันถูกปิด ถนนคนเดินบ้านเราอ่ะ แต่ว่าปิด all
เดินนิดนึง
all the time เลยนะ แต่มันจะได้ได้แต่รถ service กับรถตำรวจที่เข้าไปได้ แต่รถชาวบ้านหรือว่าแท็กซี่เข้าไม่ได้ รูปต่อไปนี่เป็นมุมมองจากแซนเบอรี่
ข้าง
ที่ผมเดินผ่าน
ที่ไหน
ก็ซื้อพวก
เซนเบอรี่ใหญ่เลยตรงนี้คือเซนจอ
น้ำปลาสบู่อะไรเงี้ย
เซนเบอรี่ด้านหลังเซนจอน
เออ
บอกเลย
ของใช้ประจำวัน
เขาเดินออกมาจากเซนจอน
โอ้เล่นอะไร
เออ
อันนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์คน
เสียงสุนเข้าไป
อุ้มอุ้มถังแทนชนชั้นกรรมชีพ
อืมได้
น่าจะตรงนั้นเป็น
แต่ อนุสาวรีย์คนตุ้ยธรรมดา
แต่ตอนแรกผมนึกว่าอนุสาวรีย์คนตุ้ยเหมือนที่กวางบอก ที่อังกฤษถ้าเป็นคนชนชั้นกรรมชีพเนี่ย ก็จะไม่ทำให้หน้าเหมือนใครเป็นรวมๆ overall
อืม
อันนี้ก็เป็นมุมมองจากสะพานลีดเป็นสะพานที่กล้องดูเข็มอะกล้องที่ถ่ายภาพยนตร์เรื่องแรก ๆ ของโลก ถ่ายจากจุดนี้ ตรงนี้เป็นเดินทางเดินไป Leeds Dock ถ้านักท่องเที่ยวไปก็อยากให้เดินเส้นนี้ แล้วข้างๆมันก็จะมีพิพิธภัณฑ์มิวอาวุธอาวุธจาก
ราชศาสตรา
ทั่วโลกมาอยู่ที่
Royal Museum อ่ะ
อ่า
มีแม้กระทั่งสยามประเทศ
ซึ่งอาวุธสยามคืออะไรสา
มีหนึ่งชิ้น เป็นมีดดาบ
อ๋อ
มีดดาบที่ซื้อจากนายบาซ่าผมผมรู้นะมันไม่ได้เก่าขนาดนั้นแต่แต่ผมคิดว่าสยามมีด
เขียน
แต่ว่าแต่มันก็พาว่ามันมีทั่วโลกอ่าแต่ของเมียนมาเยอะสยามมีน้อย อันนี้เป็น
อันนั้นคือ Minster
Minster วันนั้นไปถ่ายทำรายการ ต้องไปดูในช่องนะครับ
ยังไม่ได้ตัดใช่เปล่า
ยังไม่ได้ตัด
ผู้ส่งเดชไปได้นะ
เธอไปพูดในกล้องไปได้นะ
กดกดติดตามตอนต่อไป
มันจะ timelapse กันมันจะ
ผมเชื่อ
อันนี้ก็เป็นผมเดินเหลือรูปสุดท้ายพี่ก๊อฟระหว่างฟิล์มคนนั้น คนอังกฤษเนี่ยเฒ่าแค่ไหนเปิ้ลก็ยังมาใช้จ่ายเอง ออกมาใช้ชีวิต เราจะเห็นภาพอย่างเงี้ยเยอะมากนั่งรถเข็นก็ได้หรือว่าอย่างเงี้ยคนเฒ่าก็จะเป็นคู่คือมันไม่ได้อยู่บ้านอะมันต้องรอลูกหลานซื้อกับข้าว
เขาจะ active ตลอดครับ
อันนี้อันนี้ผมคิดนะ
ว่าทำมันไม่ได้เป็นต้องไปเลี้ยงพ่อแม่ไง
อืม
เพราะทำคือลูกหลานก็
ไปมีชีวิตของตัวเอง
เลี้ยงตัวเองเพราะนั้นพ่อแม่ก็ต้องอยู่ได้ด้วยเงินตัวเองเอเชียได้อย่างหนึ่งก็คือมีวัฒนธรรมการเลี้ยงดูพ่อแม่แต่อันนี้ไม่ได้เพราะนั้นฝรั่งก็ต้องทำงานไปต้องเก็บเงินรอเอาไปใช้เองมันไม่มี option อื่นนะครับเขาต้องออกมาซื้อเอง
ถ้าเราไม่ได้พูดเนี่ยเราก็จะมองภาพนี้เป็นในมุมมองอื่นนะ
มาแต่เมืองเขาก็จะเอื้อให้คนแก่ออกมาได้ด้วยหรือ
อ่า
ก็ก็ต้องอย่างนั้นนะ
เปล่าเออ
คุณกุ๊กคุณมดเท่าไปต้องใช้ชีวิตอย่างเงี้ย
แต่ถ้าอยู่เมืองไทยนี่นั่งฟุตวีลแชร์เธอต้องกระโดดนะกระดึบกึบขึ้นเนี่ย
ผมว่าเมืองโลกใหม่จะดีไซน์ดีกว่าอย่างแคนาดาออสเตรเลียนี่จะดีกว่าแบบกว้างใช่ไหมแต่เขาตั้งใจทำตั้งแต่แรกไง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็น City Center
อืม
ฝั่งนี้เป็น Sainsbury's ครับ
โทษทีที่อยากให้เล่าไอ้รูปแรกทางซ้ายมือที่ที่เป็น เป็นเขาเรียกอะไรอะ
ประติมากรรมเนี่ยครับ
sculpture ประติมากรรมนั่นคืออะไร
ประติมากรรมนี้เหมือนจะเป็นของเอกชนทำเอกชนแต่ว่าเป็นศิลปินออกแบบ
อืม
มันจะอยู่ในห้าง Trinity ครับแต่ว่าข้างในก็จะมีลาลายักษ์มาก
ม้าไหม
ต่างครัวต่างหลัง
แต่มันดูสูงใหญ่
ไอ้ไอ้นั่นน่ะเหรอ
I think เออ
Equus altus
คือแมงอะไร
นะ
แต่ว่า Equus มันแปลว่านี่นี่มานี่ มันเป็นลาตินที่เอาไว้ใช้ในคำแบบ
ม้าเห็นไหม
ต้องขอบใช่ครับต้องขอบคุณ
ซูมหน่อยนะคะ
ถูกต้องครับข้อมูล
เออ
เดี๋ยวเราจบก่อน
E Equus altus
อันนี้ก็เป็น
ถนนโอเคผ่าน
ถนน ไม่มันมีผู้ประท้วง
อ่ะ อ๋อ
คนไร้บ้านเขาเรียกว่าคนที่แบบอพยพอ่ะ
ครับ
Immigrant
เออเออเขามาประท้วงตรงนี้ผมก็แสดงด้วยจรรยาบรรณของช่างภาพจะไม่เห็นผู้ประท้วงใกล้เกินไป
อื ม
privacy
consent
consent ต้องขออนุญาตกู
อ่า
อืม
เหนื่อย
อืม
อันนี้ก็เป็น town hall ซึ่งกำลังปิดปรับปรุง เราก็ถ่ายไว้
อืม
ใกล้ๆ town hall ก็เป็น Leeds Art Gallery
อืม
แล้วก็เป็นโถงเป็นคาเฟ่มี shop ของที่ที่เราได้ซื้อมาให้คนที่มาร่วมงานวันนี้ด้วยอ่า
อ่าใช่
อันนี้ก็เป็นแกลเลอรี่ของลีดเป็นมุมหนึ่งมุมเดียวนิดๆอันนี้เป็น Millennium Square เป็นที่ประดิษฐานของนกฮูกทองคำผมขอเรียกมันมีนกฮูกทองคำจริงๆอ่ะ
ใช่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 
เออแล้วเป็นโลโก้ของของของเมือง
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา
เออ
อ่า
ให้ไปกราบไหว้
ข่วง
อ่า
ห่วงเออเออห่วงตรง
เออเออ
ขวงอีสพลาซ่า
ท่าแพเนาะ
เป็นเปียซ่า
เขาเขาดาวต้องมาเขาดาวที่นี่
เปียซ่า
เป็นท่าแพเมืองกับสาม
อ่าเป็นเปียซ่า
เออท่าแพ
กษัตริย์ อ่า
อืม
ใช่ใช่ใช่ด้วยความบังเอิญ
ที่มาเขาไปดูนะ
เป็นสัญลักษณ์ด้วย
อืม
อืม
ผมไม่อ่านประวัตินะไม่อ่านยากเลยนะดูวิกิพีเดียมันเป็นยังไงรู้เลยมันต้องดูมาจากอะไรมันบอกว่ามาจาก arm ของ exhibition คนหนึ่ง
ไม่ใช่บอกว่า คงเป็น นางเก่าในพื้นที่
ใช่
ดึงมาจากอาร์มก่อน
ย้ายมา อะไรเงี้ยเอาของเปิ้ลนะเอานกฮูกดึงมาจาก arm
อ๋อ
อ๋อเป็นสัญลักษณ์ทุกวันนี้เปิ้ลเลยยังบอกแบบว่านกฮูกมาจาก
อ๋อ
ก็คือก็ก็ไม่ได้เป็นตัวแทนของคนในเมืองเท่าไหร่
คนอีก
มาได้นะ
จริงเนี่ยเขาเอาไปจากนกฮูกดีไซน์
เอ้ย
เออ มันดีตรงนี้
เวอร์ เดี๋ยวรูปต่อไปนะครับมอริสันเป็นที่ที่เราไปซื้อป๋า
มันคือริมปิง
ซื้อผัก
ทุกอย่าง
เออริมปิงซุปเปอร์
มันจะไฮโซ
อ๋อ
มาร์เก็ต
หน่อย
เออ
อืม
อ่าไฮโซนิ
ไม่ใช่ลิมปิงอ่ะ
หรือเปล่า
ท็อปท็อปอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ต
ดีขึ้นมาหน่อยเออ
เออ
plain ๆ
เออ
แต่ผมเนี่ยต้องเดินอย่างเงี้ยระหว่างมหาลัยเดิน
ทั่วไป
มันดูไม่เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเลยเนาะ
มาแวะ อืม
อ๋อถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าแบรนด์เนี้ยแปลว่าอะไรเราก็ไม่รู้มันคืออะไร
มันไม่ใช่ประตูหน้า
ใช่เนี่ย
อืม
เนาะ
ผมในฐานะที่เป็นคนพื้นที่เนี่ยก็มาเล่าให้พี่ฟัง
เป็นคนพื้นที่แล้วเหรอ
<laughs> เป็น local
เป็น local เป็นมุมมองจากผับ เมื่อเราอยู่ผับเนี่ยเราจะมองเห็นมอริสัน
อืม
คนละฟากถนน
ชาวคนละฝั่งเป็นที่ที่เราฝังตัวกิน fish and chips ตรงนั้น กินเบียร์หนึ่งพายอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้เป็นมหาลัยที่กวางเรียนอยู่นะครับ ชื่อว่ามหามหาวิทยาลัยลีดเมื่อก่อน
ที่ทุกคนในที่นี้ก็เรียน
เนี่ยอาจารย์โอมอาจารย์มิกเนี่ยที่จบไปแล้วนะครับ เป็นรุ่นพี่เราตึกนี้ชื่อว่าพาพาคินสันบิลดิ้งเป็นแลนด์มาร์คแล้วข้างในก็เป็นหอสมุดใหญ่แฮร์รี่พอตเตอร์เลยเป็นโดม
แล้ว
อีกตึกหนึ่งเป็นตึกที่กวางสอนโบสถ์
เอมมานูเอลเซ็นเตอร์
อ่าอ่าแล้วก็มีเครื่องบินเดินผ่าน แปลว่าของเราไม่ได้บ้านนอกไง
มันอยู่แถวเชียงดอยอะเนาะ
ประมาณนั้นครับ
มีเสียงเครื่องบิน
การมีเครื่องบินนี่ก็ไม่ใช่ภาพโบราณร่วมสมัย อันนี้เป็นผับเก่าแต่ผมไม่เคยเข้าไปนะ มันคือผับผับอังกฤษสไตล์ผับอังกฤษ
ครับ ศูนย์กลางชุมชน
อ่าเป็นที่ลมหนาวใครก็เข้าได้ลูกเด็กเล็กแดงเข้าได้อ่านี้อูได้
อ่ะ อ่า
บาบาใจที่อาโคจรขนาดนั้น ร้านอาหารทั่วไป ที่ตอนบ่ายหนึ่งเนี่ยลุงก็ใส่เบียร์แล้วรอเมีย
คนอังกฤษกินตั้งแต่เช้า
เป็นเรื่องปกติ อันนี้ก็เป็นคาเฟ่ใน Leeds Art Gallery ข้างบนเนี่ยยังเป็นอันเดิม
ชอบมาก ชอบ
เป็นโมเสกเป็นอย่างมองของมันอ่ะยังยังคงไว้ซ่อมแซมนิดหน่อยสวยงาม
นี่คือ
อันนี้คือมหาวิทยาลัยลีดมันคือประติมากรรมพูดง่ายๆก็คือโดยศิลปินสักคนหนึ่งแต่เอามาตั้งตรงนี้ซึ่งก็ไม่ได้มีคุณค่าทางความงามอะไรมาก แต่ในฐานะศิลปินนี่คือ signature ละเออถือว่า
เอาไว้นัดพบกัน
โอ้มันก็โอเคเวลารับปริญญาก็มาถ่ายรูปตรงนี้มันซึ่งหาได้ที่ลีดเท่านั้น
เจอกันที่ป๊อกกี้
ขอบคุณครับสำหรับการรับฟังหนึ่งชั่วโมงเต็ม
ยาวนานมากค่ะ
นี่คือกระป๋องที่มีชื่อของทุกคนในนี้นะครับ ที่ร่วมงานคนเยอะมากวันนี้ไม่ได้เชื่อครับ พี่กวางเนี่ยเป็นคนจับ
อืม
ต่อหน้าธารกำนันว่าใครจะได้ของฝากจากเมืองลีดที่เราซื้อมาสองทุ่มสิบเอ็ดละ
โอเคได้เวลา
ได้เวลาละ นาทีทองของเราใช่ไหม
เรามีทั้งหมดสามรางวัล รางวัลที่หนึ่งคือโปสการ์ดหนึ่งเซตรูปภาพที่ลีดส์นะคะรางวัลที่สองคือเข็มกลัดกุหลาบยอร์กเชียร์เหมือนเหมือนอ่าจับหวยไหม
อ่า ตลก
แล้วก็รางวัลสุดท้ายคือ
พี่ต้องอย่างเงี้ยแล้วก็ถือ
ถุงผ้า
tote tote bag จากลีนะครับ
คนเห็นนะคะนี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ
นะครับทุกคนมีสิทธิ์นะครับ แขกเหรื่อที่มาในงานวันนี้ครับ
โอเคเราจะจับแล้วนะเอารางวัลนี้ก่อนนะ
คืออาจารย์โอมที่ไปเรียนที่ลีแล้วจบแล้วนะครับ
ยัง
ที่นี่โปสการ์ดนะครับ
ที่สาม
กอล์ฟครับ
อ่า
โอ้ ช่างภาพค่ะทำงานได้ค่ะ
ขอบคุณมากคร
โอ้ยเยั้โอ้โอ้คนคนคน
บ ขอขอเล่าเล่าอะไรเล็กๆ น้อยๆกับภาพโปสการ์ดนี้ครับ
อ่า
คอลเลกชันนี้มาจาก Leeds Art Gallery นะครับ เป็นคอลเลกชันที่
ค่ะแถมถุง
ปัจจุบันนี้ยังแสดงอยู่เป็นสถานที่ ที่ลีดทั้งหมดเลยครับ
อืมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ทำไมต้องเป็นกุหลาบขาวคะอาจารย์มิกเล่าค่ะ
อ้าวทำไมเราได้สลับกัน
ว่าเรามันนั่งข้างกันเมื่อกี้
นี่หวยล็อกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ my god
จริงเหรอ
เล่นกันเนี่ย
อาโชว์โชว์ครับ ครับคนยอร์กเชียร์
ทำไมคนหลีดได้กันเองเนี่ย
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่าพี่กวาง
อันนี้รางวัลที่หนึ่งนะ
รางวัลที่หนึ่งตัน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 
มีใครเผา
ตันตันตัน
พี่หนุ่ม
ยินดีด้วยนะครับพี่หนุ่ม
โอ
นี่เป็น
้
guest ที่สุดๆแล้วนะครับ เป็นตั้งแต่ร้านนกฮูกเปิดวันแรก
โอ้
ก็มานะครับ
ครับ
สมควรได้รับเนี่ยครับ คนที่ไม่ได้ก็สามารถอุดหนุนร้านนกฮูกได้นะครับ
เอาไปแจกโกโก้
กินต่อได้
กิจกรรมของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็
ดึงรูปตามอัธยาศัย
สำหรับท่านที่อยากสนับสนุน support artist please donate and buy my photo book and photo
สติกเกอร์
yeah enjoy ครับ วันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ บาย
นี่เป็นทีมงานรอบดึก
ลาจีน
บุคคลผู้มาพร้อมกับลาบ